สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมเชลซีกันเลยนะครับ ไม่ต้องหาไหนไกล ปูสิงห์เล็งเปเรร่าแทนเมสันเมาท์นะครับ สื่อดัง ESPN นะครับ สำนักข่าวดังของถิ่นผู้ดีนะครับผม ได้รายงานว่าทีมอย่างเชลซีเนี่ย คือหนึ่งในหลายสโมสรนะครับ ที่กำลังจับตาสถานการณ์ของอันเดรียส เปเรร่านะครับ กองกลางจอมเทคนิคจากฟูแล่มนะครับ ทีมร่วมเมืองนะครับ เพื่อเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเมสันเมาท์นะครับ ที่อนาคตเนี่ยยังไม่มีความแน่นอนนะครับ โดยการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนี่ยระหว่างสิงห์บลูกับเมสันเมาท์เนี่ยได้ชะงักลงนะครับผม ทำให้มีโอกาสที่มิดฟิลด์เด็กปั้นของทีมเนี่ยจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่างกำลังให้ความสนใจในเมสันเมาท์นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทีมอย่างเชลซีเนี่ยก็กำลังพิจารณาเปเรร่านะครับ ซึ่งมีฤดูกาลที่น่าประทับใจกับทีมเจ้าสัวน้อยนะครับ โดยแข้งแซมบ้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาร่วมทีมฟูแล่มเนี่ยเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับ ด้วยค่าตัวเพียง สิบ ล้านปอนด์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ลงเล่นให้ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด แถมทำไปอีก สอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์นะครับ ช่วยให้ทีมน้องใหม่เนี่ยรั้งบนหัวตารางของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณปัจจุบันนะครับผม โดยนอกจากเชลซีแล้วเนี่ยทางรายงานเนี่ยได้ระบุว่าทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสองทีมดังจากนอกเกาะอังกฤษเนี่ยก็ให้ความสนใจในตัวนักเตะเช่นกันนะครับ ทางตัวเปเรร่าเนี่ยยังมีความสุขดีกับฟูแล่มนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยากที่จะปฏิเสธโอกาสย้ายซบสโมสรชั้นนำในของยุโรปนะครับ อันเดรียส เปเรร่าเนี่ยเหลือสัญญากับฟูแล่มถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ พร้อมมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะครับ โดยทางสโมสรเนี่ยได้ประเมินตัวอันเดรียส เปเรร่าไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ หากที่จะต้องการขายตัวนักเตะออกไปนะครับผม คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวสิงห์บลูนะครับ สนใจตัวอันเดรียส เปเรร่านะครับ ที่จะมาแทนเมสันเมาท์สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ